กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของอีกหนึ่งตำนานของภาคตะวันออกนะครับมือปืนระดับประเทศนะครับ แดงโคกปีบนะแดงโคกปีบกับแดงสิงห์ป่าซุงเนี่ยคนละคนกันนะครับเพื่อนๆไม่ใช่คนเดียวกันนะครับนะ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปฟังประวัติของแดงโคกปีบนะครับเรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับแดงโคกปีบนะครับนะบ้านเขาอยู่แถววัดม่วงขาวนะครับแก้วพิกุลตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะจึงทำให้เขาได้รับฉายาว่าแดงโคกปีบนะตอนสมัยเด็กๆนะครับเขามีพี่น้องด้วยกัน3คนนะครับเขาเป็นลูกคนโตนะครับจึงจำเป็นต้องออกเรียนในช่วงม.3 นะครับเพื่อมาทำมาหากินช่วยครอบครัวนะครับนะโดยการนะครับขับรถนะครับไปเล่ขายข้าวนะครับตามตลาดนัดตามหมู่บ้านนะทีนี้นะครับด้วยนิสัยใจคอของแดงโคกปีบนะครับเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเป็นคนรักเพื่อนพ้องนะครับเขาไปไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าไปรู้จักใครเขาก็จะให้ใจนะช่วยเหลือนะครับนะจึงทำให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ยรักใคร่เขาเป็นอย่างดีนะในที่สุดนะครับก็มีเพื่อนเขาคนหนึ่งนะครับไปแนะนำให้เขารู้จักเสือฝนนะเสือฝนนะครับหรือว่าเจ้าของฉายานะครับนะ ขุนโจรร้อยศพนะเป็นเจ้าของซุ้มมือปืนนะครับที่โด่งดังในภาคตะวันออกนะเสือฝนนะครับก็ได้ให้งานกับแดงโคกปีบนะครับจนในที่สุดนะครับเขาก็ผันตัวเองไปเป็นมือปืนรับจ้างนะอยู่ในแวดวงของมือปืนนะครับในระหว่างที่เขาทำงานให้เสือฝนเนี่ยแดงโคกปีบนะครับนะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะกล้าได้กล้าเสียนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายดังนั้นนะครับทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วนะครับนะแล้วเป็นที่รู้จักในแวดวงนักเลงแวดวงมือปืนนะครับนะเป็นที่ยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่นะครับต่างยอมรับในฝีมือของแดงโคกปีบนะในขณะที่เขากำลังโด่งดังอยู่นั้นนะครับก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งที่ชื่อว่าธนูหอมหวนนะครับเข้าไปทำงานนะครับนะอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับก็เลยเรียกแดงโคกปีบเนี่ยให้มาหานะครับแล้วก็ให้แดงโคกปีบเนี่ยทำงานเหมือนกับเป็นสายให้ตำรวจนะเป็นสายข่าวนะครับเป็นมือเป็นตีนให้กับตำรวจนะจนทำให้แดงโคกปีบนะครับมีแบ็คเป็นนายตำรวจใหญ่นะยิ่งทำให้แดงโคกปีบนะครับขยายอิทธิพลนะครับปีกกล้าขาแข็งนะครับนะในระหว่างนั้นเองนะครับแดงโคกปีบนะครับนอกจากจะเป็นนะครับมือปืนแล้วนะครับเขายังเปิดธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับการนะครับรับจ้างถมที่นะนำเข้าของผิดกฎหมายมาจากต่างประเทศนะครับนะรวมถึงนะครับนะมีการนะครับกว้านซื้อที่นะครับแถวนะครับปราจีนแถวสะเชิงเทรานะจนแล้วจนรอดนะครับนะในปีพ.ศ.
2526 นะแดงโคกปีบนะครับเขาไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการนะครับนำคนส่งออกนะครับไปทำงานที่ต่างประเทศนะแต่ปรากฏว่าแดงโคกปีบเนี่ยไปพัวพันกับการทุจริตเงินของบริษัทนะครับนะแล้วนะครับเขาต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำถึง3เดือนนะครับนะหลังจากนั้นนะครับเขาต่อสู้คดีจนชนะนะครับแล้วก็ได้รับอิสรภาพนะผ่านมา3ปีนะครับแดงโคกปีบก็มาลงเล่นการเมืองนะในช่วงนั้นนะครับภาคตะวันออกนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทราเนี่ยมันมี3กลุ่ม3ก๊กนะครับที่แข่งขันอำนาจกันอยู่นั่นก็คือนะครับกลุ่มที่1ก็คือเจ้าแม่เขาหินซ้อนนะครับกลุ่มที่2ก็คือนะครับเจ้าพ่อพุทธ กลุ่มที่3ก็คือนะครับกลุ่มของแดงโคกปีบนะซึ่ง3กลุ่มนี้นะครับนะก็กำลังขยายอิทธิพลอยู่ในนะครับเขตปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรานะซึ่งกลุ่มของเจ้าแม่เขาหินซ้อนนะครับแล้วกลุ่มของเจ้าพ่อพุทธเนี่ยมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินกันอยู่แล้วนะเนื่องจากว่าทำธุรกิจคล้ายๆกันนะครับรับจ้างถมที่นะครับทำธุรกิจผิดกฎหมายดังนั้นมันก็จะมีการทับรอยกันมีการเหยียบเส้นกันนะครับโดยการลงเล่นการเมืองของเขาเนี่ยมันไปทับเส้นนะครับของกลุ่มเจ้าพ่อพุทธกลุ่มเจ้าพ่อพุทธนะครับซึ่งมีอำนาจเก่าแก่ทางด้านการเมืองอยู่แล้วนะครับเมื่อแดงโคกปีบนะครับคิดจะลงเล่นการเมืองมันก็เหมือนกับการไปลูบคมเขาการไปนะครับลบเหลี่ยมเขานะกลุ่มแดงโคกปีบเนี่ยนะครับอาจจะสู้เจ้าพ่อพุทธไม่ได้นะครับก็เลยหันไปซบนะครับ อกของเจ้าแม่นะครับเขาหินซ้อนนะเมื่อรวมตัวกันนะครับระหว่างแดงโคกปีบกับเจ้าแม่เขาหินซ้อนซึ่งเจ้าแม่เขาหินซ้อนเนี่ยเขามีลูกชายนะครับซึ่งเป็นตำรวจนะคอยหนุนหลังอยู่แล้วนะครับนะก็เกิดศึกนองเลือดกันนะครับระหว่างกลุ่มเจ้าแม่เขาหินซ้อนซึ่งมีแดงเนี่ยนะครับคอยหนุนนะกับกลุ่มเจ้าพ่อพุทธนะครับในระหว่างการนะครับต่อสู้กันของสองกลุ่มอำนาจใหญ่ๆนี้นะครับคนในกลุ่มนี้นะครับนะตายกันเป็นว่าเล่นนะครับตายกันเป็นใบไม้ร่วงหนึ่งในนั้นนะครับนั่นก็คือเจ้าพ่อพุทธนะเจ้าพ่อพุทธเนี่ยถูกเก็บนะครับนะเสียชีวิตลงนะครับนะแล้วทีนี้นะครับทายาทของเจ้าพ่อพุทธเนี่ยก็ประกาศเลยนะครับว่าจะล้างแค้นให้กับพ่อตัวเองนะครับนะหลังจากนั้นนะครับนะลูกชายของเจ้าแม่เขาหินซ้อนนะครับนะก็ถูกฆ่าตายนะครับนะลูกชายที่เป็นตำรวจเนี่ยโดนเก็บเหมือนกันนะครับนะแล้วเรื่องราวของสองตระกูลนี้ก็จบลงโดยการที่ฝ่ายแดงโคกปีบนะครับแล้วก็เจ้าแม่เขาหินซ้อนเป็นฝ่ายชนะเนื่องจากว่าฝ่ายของเจ้าพ่อพุทธนะครับนะทายาทของเจ้าพ่อพุทธเนี่ยถูกเก็บนะ เมื่อทายาทของเจ้าพ่อพุทธถูกเก็บนะครับแดงโคกปีบนะครับก็กลายเป็นผู้มีอำนาจเต็มนะครับเรืองอำนาจนะครับไม่มีคู่ขัดแย้งทางการเมืองไม่มีคู่แข่งขันในที่สุดนะครับปีพ.ศ. 2538 นะครับเขาก็ได้รับเลือกนะครับเป็นสจ.จังหวัดปราจีนบุรีแต่เขาไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้นะครับเนื่องจากว่านะครับช่วงที่เกิดการต่อสู้กันระหว่างสองตระกูลใหญ่เนี่ยแดงโคกปีบนะครับนะเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งเข้าไปพัวพันนะครับกับหลายคดีซึ่งเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับจนถึงขนาดว่าเขามีชื่ออยู่ในบัญชีดำของภาค2นะตำรวจจับตาดูเขาอยู่นะครับดังนั้นเขาก็เลยย้ายออกจากพื้นที่นะครับมาอาศัยอยู่ในบ้านที่กรุงเทพนะแล้วเขาก็นะครับไปซื้อที่นะครับทำไร่มะขามหวานอยู่ที่นะครับ อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะในระหว่างนั้นเองนะครับเขาก็ยังทำอาชีพค้าไม้ด้วยนะครับนะการที่เขาไปแผ่อิทธิพลนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทำให้นะครับกลุ่มค้าไม้หรือว่ากลุ่มเจ้าพ่อนะครับที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่พอใจนะครับนะในระหว่างนั้นนะครับเขาถูกลอบสังหารบ่อยครั้งมากนะครับนะรวมทั้งหมดนะครับ6ครั้งนะเขาถูกทั้งปืนยิงเขาถูกทั้งถล่มด้วย RPG นะครับในระหว่างที่เขาถูกถล่มด้วย RPG เนี่ยนะครับเขารอดมาได้เพราะว่าเขาไม่อยู่ในรถนะครับนะแต่ว่าคนที่อยู่ในรถคือลูกน้องของเขานะครับนะลูกน้องของเขาเสียชีวิต2คนนะครับแดงโคกปีบนะครับประกาศก้องเลยว่าจะล้างแค้นนะครับให้กับลูกน้องนะซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะแต่เขายังไม่ทันล้างแค้นนะครับในวันที่5กันยายน 2500นะครับ39นะครับเขาได้ขับรถออกจากบ้านนะครับนะพอขับรถออกมานะครับถึงแยกลำทรายนะครับนะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่านะครับมีรถกระบะนะครับพร้อมคนร้าย4คนนะครับ ตามประกบเขานะแล้วก็ใช้อาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอาก้า M16 นะครับยิงถล่มรถเขานะครับแดงโคกปีบเนี่ยพยายามหลบหนีนะครับเขาขับมา2คนกับแฟนเขานะครับนะเขาพยายามหลบหนีนะครับนะ แล้วปรากฏว่านะครับรถเขาเสียหลักนะตกลงข้างทางนะครับนะมือปืนนะครับก็จอดรถนะครับแล้วก็ถล่มเขานะครับนะด้วยอาวุธสงครามนะปรากฏว่านะครับเขาพรุนไปทางล่างนะสิ้นเสียงปืนนั่นก็คือสิ้นลมหายใจของแดงโคกปีบนะหลังจากการเสียชีวิตของแดงโคกปีบนะครับกลุ่มผู้ที่นะครับเกี่ยวดองหนองยุ่งกับแดงโคกปีบเนี่ยก็พยายามที่จะกลับไปล้างแค้นนะครับนะเพราะว่าเขารู้ตัวอยู่นะครับว่าใครเป็นคนฆ่าแดงโคกปีบนะมีความขัดแย้งกับใคร ใครเป็นคนนะครับออกคำสั่งฆ่านะครับแต่ปรากฏว่านะครับกลุ่มนั้นนะครับนะกลุ่มพ่อค้าไม้ที่อยู่แถวเมืองกาญนะครับนะมีนายทหารใหญ่นะครับเป็นแบ็คหนุนหลังนะกลุ่มแดงโคกปีบนะครับก็เลยนะครับหยุดความคิดที่จะกลับไปแก้แค้นให้กับแดงโคกปีบนะครับก็เลยเป็นอันสิ้นสุดนะหลังจากนั้นนะครับทายาทของแดงโคกปีบนะครับก็กลับไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับทำมาหากินนะครับโดยสุจริตนะประกอบอาชีพสุจริตนะครับนะอยู่แถวประตูน้ำนะส่วนเรื่องราวของแดงโคกปีบนะครับก็เป็นเพียงตำนานนะครับทิ้งไว้เป็นปริศนานะเนื่องจากว่านะครับคดีของแดงโคกปีบเนี่ยยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้แม้แต่คนเดียวนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับของแดงจิตรกรแฮไม่ใช่อันนั้นมันหมอลำนะครับนะแดงโคกปีบนะอีกหนึ่งตำนานของภาคตะวันออกนะครับมือปืนระดับพระกาฬนะครับนะตำนานที่ถูกกล่าวขานนะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับนะถือว่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับผู้คนในปัจจุบันได้ดีนะครับเส้นทางสายเลือดเส้นทางเส้นนี้นะครับจุดจบนะครับไม่โลงศพก็เรือนจำนะนี่คือวิถีของคนเหล่านี้นะครับนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม